สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มันวันที่ 16 นะครับเนาะ 16 เดือนธันวา 2568 นะครับ ส่งกำลังใจสู่ชายแดนนะครับ สู่ชายแดนทุกภาคนะครับเนาะ ตั้งแต่อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ ลามไปถึงภาคตะวันออกของเฮาเนาะ ตราดนะครับ สระแก้วไปพุ้นนะครับเนาะ มื้อนี้สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ทางด้านผมอยู่เนาะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์เนาะ เขตกาบเชิง พนมดงรักไปนี่นะครับ ก็ยังมีเสียงนะครับ เสียงคำรามของฟ้านะครับ เสียงคำรามเนาะนะครับ อาจจะหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ก็ให้ทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจนะครับ สู่แนวหน้านะครับ สู่แนวหน้าเนาะ เพิ่นก็ลำบากนะครับ ปกป้องอธิปไตยของเฮานะครับเนาะ ปกป้องประเทศชาตินะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงขณะนี้เนาะ สถานการณ์ชายแดนเฮาก็ยังว่ายังมีเสียงอยู่นะครับ ยังมีเสียงนะครับ ยังมีเสียงอยู่ ก็อย่างสองมื้อที่ผ่านมาก็มีนะครับ อย่างมื้อนี้ก็มีนะครับเนาะ เขตทางพู้นนะครับ ทางพี่น้องดงรักเฮาเนาะ อำเภอพนมดงรักนะครับ เขตทางพู้นนะครับ ทางปราสาทตาควายนะครับ ทางพู้นนะครับ ยังมีเสียงนะครับ ยังมีเสียงฟ้าฮ้องอยู่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกของชาติทุกคนทุกท่านทุกนายนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ให้ปลอดภัยในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาติเนาะ ของบ้านเฮานะครับ ก็ปัญหาเกิดขึ้นมาก็ยืดเยื้อมาหลายแล้วนะครับเนาะ นะครับ เดือดร้อนกระทั่งแม้ผู้อพยพนะครับ ผมเองก็ได้เข้าไปในศูนย์พักพิงนะครับเนาะ หลายๆ ศูนย์นะครับ หลายๆ ศูนย์นะครับ ไปเห็นความเดือดร้อนเนาะนะครับ ก็อดทนเอาพี่น้องนะครับ อย่าเพิ่งกลับเข้ามาในพื้นที่เลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี่บ่ไว้วางใจนะครับ บ่ไว้วางใจนะครับ ยังมีเสียงอยู่นะครับ ผมอาจจะช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเสียงนะครับ พี่น้องครับอดทนนะครับ อดทนนะครับ อดทนจนกว่าสถานการณ์สิดีขึ้นเนาะนะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่ผมเข้าไปในศูนย์พักพิงก็ดีนะครับ ก็ยังมีพี่น้องเฮานะครับเฮ็ดอาหารสู่กันกินอยู่นะครับ ยังเฮ็ดอาหารนะครับ จะน้อยบ้างหลายบ้างก็ตามอัตภาพนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาต้องหนีภัยเนาะ ผมบ่อยากว่าเกิดมาเป็นการสงครามนะครับ เป็นการปะทะกันเท่านั้นนะครับ บ่แม่นสงครามขนาดที่ใหญ่นะครับเนาะ เป็นการปะทะกันรอบตะเข็บชายแดน อย่างน้อยๆ ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ นะครับ สวัสดีครับมาวินนะครับ มาวินนะครับ สวัสดีเด้อคุณมาวิน ผมเองครับบ่ได้ขึ้นไลฟ์มาหลายมื้อแล้วนะครับ ก็ว่าสิขึ้นมื้อใดก็บ่ได้ขึ้น มื้อนี้ก็เข้ามาสวนคือเก่านะครับ มีโอกาสเข้ามาสวนนะครับ เข้ามาสวนยางพาราเนาะ หลังจากห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ กับทางหน่วยงานภาครัฐเพิ่นนะครับ ให้อพยพออกจากพื้นที่นะครับ ก็อาจจะในหลายส่วนนะครับที่ไปแล้วนะครับ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่มันบ่มีฝนเนาะ ผมเข้าไปในศูนย์พักพิงก็ดีนะครับ จะได้หลบได้ลี้อยู่นะครับเนาะ การ การจั่งใดล่ะครับ การทำมาหากินก็สิลำบากจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ จะได้จำพวกที่ว่าหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับ เข้าไปซ่อยเหลือนะครับ เข้าไปซ่อยเหลือนะครับ ก็ยังเป็นกำลังใจให้รั้วของชาติทุกคนทุกนายนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ให้ปลอดภัยกับสถานการณ์ที่มันอยู่จั่งซี้เนาะ เมื่อวานนี้ผมก็ดีใจ ได้ยินเพลงชาติฮ้องขึ้นที่ปราสาทตาควายเนาะ คือน้ำตาสิไหลเนาะ ผมอาจจะบ่อยู่ใกล้ขนาดนั้นนะครับ แต่พื้นที่รอยต่อนี่ก็ถือว่าได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 7 ไล่มาตั้งแต่อุบลราชธานีเนาะ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ ในช่วงของภาคอีสานตอนใต้บ่นะครับ ก็ยังเป็นกำลังใจให้รั้วของชาติทุกคนทุกท่านนะครับ รวมทั้งพี่น้องเฮาผู้อพยพเนาะนะครับ ผู้อพยพออกจากพื้นที่นะครับ บ้านเรือนเฮาก็จะเงียบนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ ฉะนั้นฟังข่าวสารทางราชการเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นฝากเตือนไว้นะครับ ให้ออกก็คือต้องออกนะครับ เพราะว่าการฟ้าฮ้องมาจากฝั่งตรงข้ามนี่บ่รู้ว่ามันสิไปตรงไหนนะครับ บ่รู้ว่าสิเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ อย่างมื้อนี้เองก็เช่นกัน ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ผมเองก็อยากจะเว้าเนาะ แต่ว่ามันก็บางครั้งบางครามันก็เป็นสิ่งที่เว้าบ่ได้นะครับ ถ้าเครื่องโทรศัพท์ผมดีนะครับ สัญญาณรับได้นี่ ผู้ที่เข้ามาอยู่ในรายการผมนี่อาจจะได้ยินเสียงนะครับเนาะ ในขณะนี้อาจจะได้ยินเสียงนะครับ อาจจะได้ยินเสียงฟ้าคำรามนะครับ ปอใหญ่นะครับ ปอใหญ่เพิ่นตอบโต้กันอยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ในขณะนี้นะครับ ผมเห็นตามข่าวสารแล้วครับ อดสงสารตัวเองบ่ได้เนาะ อดสงสารเพื่อนร่วมชาติเนาะ อย่างเช่นทหารจั่งซี้นะครับ ทหารจั่งซี้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็เคยเป็นทหารนะครับ สถานการณ์แบบนี้ มันเป็นความกดดันเนาะ บ่ได้กลับบ้านแน่นะครับ หลายๆอย่าง อย่าว่าแต่กินข้าวให้อิ่มเลยครับ เวลาสิกินก็ยังยากนะครับ FC มินตรานะครับ FC มินตราเข้ามาหา อินตราเข้ามาหา สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันเนาะ ผมเองก็บ่ได้เข้าไลฟ์มาพอสมควรนะครับ ลุ่มๆดอนๆอยู่กับ <laughs> สาละวนกับตัวเองนะครับ สวนก็บ่ได้เข้ามานะครับ หลายมื้อหลายเวลาแล้วนะครับ คิดฮอดทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าบ่ได้เข้ามาไลฟ์สดนะครับ บ่ได้เข้ามาไลฟ์สด มื้อนี้ก็ได้เข้ามานะครับ มื้อนี้ได้เข้ามาหากับทุกคนทุกท่านนะครับ อาจจะใช้เวลาอยู่กับผมบ่นานนะครับ อาจสิบ่นานนะครับ ผมจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้บ่นานเนาะ หากโชคดี ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ อาจจะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องนะครับ อาจจะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องนะครับ อาจจะหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ตามวิถีของฟ้ามันฮ้องไก่นะครับ ขอบคุณ FC มินตรานะครับ ขอบคุณนาวินนะครับ นาวินเนาะ 16 นะครับ เข้ามาหา ขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณ 4 ล้านดวงตา 14 ล้านดวงตานะครับ ดวงตาสวรรค์เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ สามนิ้วโป้งที่ยกไว้ให้ ผมขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ ผมเองก็อยากอัปเดตสถานการณ์ตลอดเนาะ เวลาเกิดเหตุการณ์บางครั้งก็ยังชั่งใจนะครับ บางเทื่อก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่บ่เหมาะสมก็ได้นะครับ ที่ว่าที่สิมาเว้านะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงตามแนวชายแดนเฮาอยู่นะครับ กลางค่ำกลางคืนนี่จะเงียบนะครับ เงียบ เพราะว่าแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนี่สิบ่ค่อยมีผู้หญิงแล้วก็เด็กน้อยอีกแล้วนะครับ เพราะไปอยู่ศูนย์พักพิงเนาะ ตามถนนหนทางพื้นที่ที่มันรุนแรงนะครับ สิบ่มีไฟเปิดแล้วนะครับ สิบ่ไฟเปิดนะครับ สิบ่เปิดไฟนะครับ ผมเองก็ฟังข่าวสารจากผู้นำชุมชนเพิ่นนะครับ บางเทื่อบางทีไฟบ้านก็ต้องปิดลงนะครับ ปิดลงเนาะนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเทคโนโลยีทุกมื้อนี้รวดเร็ว รุนแรงและทันสมัยขนาดใดนะครับ ที่ใช้มานำกันนะครับเนาะ พี่น้องเองก็จะได้เห็นข่าวสารนะครับ ทั้งกันทรลักษ์นะครับเนาะ ภูบักเขือจั่งซี้นะครับ 677 จั่งซี้นะครับ อาจจะได้เห็นนะครับ อาจจะเห็นภาพข่าวที่ว่ายึดอิหยังได้นะครับ เป็นความรุนแรงนะครับ เป็นความทันสมัยนะครับ บ่แม่นล้าสมัยนะครับ เป็นทันสมัยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างการอยู่ตามชายแดนนี่ หัวอกคนชายแดนก็จะรู้นะครับเนาะ จะรู้ว่ามันพะวะพะวังมาตลอดการเดินทางในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งสิฮอดปีใหม่แล้วนะครับ สถานการณ์ก็ยังมีนะครับ ยังมีเสียงฟ้าร้องอยู่นะครับ บางครั้งคราก็ตอนตี 3 ตี 4 ก็ได้ยินแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษเพิ่นเขียนเข้ามาว่าจั่งใดน้อ นั่นนี่ เดี๋ยวผมจะอ่านก่อน อ่านบ่เป็นนะครับ อ่านบ่ออกก็คืออ่านบ่ออกนะครับเนาะ เพิ่นเขียนเข้ามาว่า บ่อ่านก็แล้วกันนะครับ ถือว่าบ่อ่านก็แล้วกันนะครับ แต่ผมก็ขอขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้เนาะนะครับ ช่วงที่ผมออกอากาศอยู่นี่ได้ยินเสียงอยู่เด้พี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าอาจจะบ่เข้าในเครื่องก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็อยู่ไกล ผมถึงกล้าออกรายการครับเนาะ ขอบคุณเพิ่นเขียนตัวหน้าว่า M นะครับเนาะ M ขึ้นมานะ ผมก็ขอบคุณกำลังใจที่มาอยู่ในเป็นหมู่นะครับ บ่ได้ขึ้นเวทีเหิงกับการพูดการจาก็กุกกุกกักกักแหน่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยที่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามผู้ที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์สดนี้นะครับ ก็อยู่สวนยางคือเก่านะครับ มีโอกาส มีเวลาเข้ามาเยี่ยมสวนยางนะครับ หลังจากห่างหายออกจากพื้นที่ไปก็หลายมื้อนะครับ ก็หลายมื้อนะครับเนาะ หลายมื้อหลายเวลานะครับ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากไปเป็นกำลังใจแนวหน้าทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ กำลังใจที่มอบให้จากแนวหลังนะครับ เป็นกำลังใจที่ผมเองก็ภาคภูมิใจเลย ภาคภูมิใจในการที่ได้ยินเพลงชาติขึ้นอีกเมื่อวานที่ปราสาทตาควายนะครับเนาะ เป็นความภาคภูมิใจนะครับ คนชายแดนบางคนบางท่านนี่เพิ่นเคยเข้าไปเห็นแล้วนะครับเนาะ เข้าไปเห็นพื้นที่แล้วนะครับ เข้าไปเห็นแล้วนะครับ สมัยที่ยังบ่มีเหตุการณ์นะครับเนาะ บ่มีเหตุการณ์นะครับ FC มินตราเข้ามาอยู่นะครับ ขอบคุณ FC มินตรา ผมอาจจะขึ้นในรายการนี้บ่นานนะครับเนาะ เอาสัก 10 นาที 15 นาทีก็พอนะครับเนาะ เอาสัก 10 นาที 15 นาทีก็พอนะครับ คิดฮอดทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC มินตราเพิ่นส่งข้อความมาให้เกี่ยวกับพิณนะครับเนาะ เกี่ยวกับพิณนะครับ แต่ว่าขอไปครั้งนี้บ่มีการตอบรับนะครับ ผมเองก็ต้องไปสอบถามผู้ที่มีความรู้มากกว่านี้นะครับ มีความรู้มากกว่านี้ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาในรายการนะครับ อาจจะพูดคุยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเป็นการเป็นงานส่งงานนะครับเนาะ ผมบ่ได้ส่งงานมาก็พอสมควรแล้วนะครับ หากสรุปสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเนาะ ถือว่าน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังมีเสียงนะครับ แต่ก็ยังมีเสียงนะครับ มีเสียงนะครับ จะว่าสถานการณ์สิหยุดนิ่งบ่ บ่หยุดนิ่งนะครับ ยังบ่หยุดนิ่งนะครับ ยังมีเสียงฟ้าฮ้องฟ้าคำรามอยู่นะครับ แต่อาจจะบ่มากมายนะครับ แต่มีนะครับเนาะ เพราะว่าตามหน่วยงานเพิ่น ผู้นำชุมชนเพิ่นก็เตือนอยู่เรื่อยนะครับ อย่าให้พี่น้องเพิ่งเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ เพราะว่ามันบ่รู้ว่าทิศทางมันสิไปทางใดเนาะ ผมเองก็ติดตามข่าวสารทางเพจของทัพบกเพิ่นนะครับ ข่าวสารที่ให้ข้อมูลที่อาจจะตรงนะครับ อาจจะตรงเนาะ ตรง ฟังการสรุปเพิ่นอยู่ประจำนะครับ ว่าสถานการณ์แต่ละมื้อมันเคลื่อนไหวไปทางใดนะครับ ไปทางใดนะครับ บ่ว่าแต่ภาคอีสานเนาะ ภาคตะวันออกนะครับ ทั้งสระแก้วก็ดีนะครับ ผมเองผู้หนึ่งก็ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ กับพี่น้องทางนั้นนะครับ ทางนั้นเนาะ ระยะยาวเหลือเกินนะครับ ว่าบ่รู้ว่ามื้อใดมันสิจบสิ้นนะครับ ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ 11 นาทีแล้วนะครับ ขึ้นจาก 15 นาทีเนาะนะครับ 15 นาทีนะ บ่ขอหลายนะครับ ขอเป็นพอได้ส่งงานนะครับ พอคิดฮอดนะครับ หายคิดฮอด หายคิดถึงนะครับ คุณวินเพิ่นก็ยังเป็นกำลังใจให้ ยกมือไหว้ทักทายกับทุกคนทุกท่านเข้ามาอยู่นะครับเนาะ เข้ามาอยู่ ผมขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบพระคุณ ขอบพระคุณกำลังใจนะครับ ที่บางครั้งบางคราเพื่อนๆ เพิ่นเข้ามาทางหลังบ้านมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ในการอพยพก็ดีนะครับ สู้ๆ เด้อ ว่าซั่นนะครับ ผมเองก็บ่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆ นะครับ บางสถานการณ์ก็อยู่ในสถานที่แออัดเนาะ ส่วนมากผมก็ผ่านไปนะครับเนาะ ไปที่ศูนย์พักพิงนะครับ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ สวนยางนี้ไกลชายแดนอยู่ใช่ไหม ไกล ไกลนะครับ ไกล ไกลจากสถานที่ที่มันมีเสียงที่ผ่านมาก็ประมาณ 7-8 กิโลนะครับ <laughs> 7-8 กิโล อยู่ในระยะพอดีนะครับ อยู่ในระยะพอดีนะครับ อยู่ในระยะของวิถีนะครับ วิถีปอใหญ่พอดีนะครับ หากผู้ใดหูดีจะได้ยินนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ แต่ช่วงนี้เบาลงไปแล้วนะครับ เบาลงไปแล้วนะครับ อยู่ใกล้ชายแดนไหมคะ สวนยางนี้ก็ไกลก็ตัวใกล้นะครับ อยู่ไกลไหมบ่ไกลนะครับ บ่ไกลเพราะว่า ผมเข้ามาได้แต่ตอนกลางวันนะครับ กลางคืนก็บ่มีผู้ใดเข้ามาดอกนะครับ บ่มีผู้ใดเข้ามาจะเงียบนะครับ จะเงียบกลางคืนนี่จะเงียบนะครับ บ่มีแม้กระทั่งแสงไฟนะครับเนาะ ตามถนนเคยส่องสว่างนะครับ จะหน่วยงานเพิ่นปิดทั้งหมดนะครับ เส้นทางเส้นนี้ ก็ผ่านไปนี่ครับผ่านไป ผมพอได้เนาะ รอบชายแดนนะครับ เส้นทางยุทธศาสตร์สมัยก่อนนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงกับทุกคนทุกท่านเพิ่นแนะนำมานะครับเนาะกลางคืนก็ดีผมก็ต้องปิดฟืนปิดไฟนะครับ บางสถานการณ์ก็ต้องปิดเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่ากลางคืนมาอาจจะมี เขาเอิ้นหยังล่ะโดรนหรือหยังนี่แหละนะครับเนาะเข้ามานะครับ ที่ผ่านมาก็ต้องเชื่อฟังการตักเตือนของหน่วยงานเพิ่นนะครับหน่วยงานภาครัฐเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ มีบังเกอร์ในสวนยางไหม มีบังเกอร์ในสวนยางไหมผมบ่ได้เฮ็ดนะครับแต่ว่าสวนยางผมนี่จะมี เหมือนบังเกอร์นะครับเนาะเหมือนบังเกอร์เพราะเป็นคลองส่งน้ำแล้วก็เขาเฮ็ดที่น้ำลอดนะครับเป็นที่บังเกอร์ขนาดใหญ่อยู่ได้ก็ประมาณ 3-4 ครัวเรือนถ้าเขามาอยู่นะครับแต่มันบ่เหมาะเข้ามานะครับเพราะว่า ในชุมชนนี่ก็จะมีบังเกอร์ของหน่วยงานภาครัฐเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะครับเนาะ เฮ็ดไว้แล้วนะครับ มีบังเกอร์โตผู้เดียวหลบได้นะครับโตผู้เดียวหลบได้อาศัยประสบการณ์อยู่หลบในที่ต่ำๆนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก็หมอบต่ำๆไว้นะครับ ประพันธ์นะครับน้องเมย์มาแล้วสวัสดีเด้อน้องเมย์นะครับเข้ามาในรายการนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาในรายการเนาะ ตั้งอกตั้งใจเล่าเรียนเพียรศึกษานะครับเป็นบุคลากรของประเทศชาติต่อไปนะครับ FC มินตรานะครับน้องเมย์สวัสดีค่ะนะครับจาก FC มินตรานะครับ14 นาทีแล้วนะครับ14 นาทีแล้วนะครับ ผมขึ้นได้14 นาทีเนาะ เอาเป็นว่าทนบาดเจ็บอีกเล็กน้อยนะครับก็จะได้ลงเวทีนะครับ กดไลค์ให้แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์มานานพอสมควรนะครับ อาจจะห่างหายไปพอสมควรเนาะกัลยาณมิตรก็บ่ได้เข้าไปหาช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ ไปอยู่ศูนย์พักพิงเป็นส่วนมากนะครับส่วนมากแล้วก็ จะมีเพื่อนนะครับ แวะไปส่งของบ้างนะครับไปกับเพื่อนๆนะครับ สบายดีหรือเปล่าสบายดีครับผมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็ถือว่าสบายดีนะครับเนาะ สบายดีด้วยร่างกายแต่ว่า อยู่ชายแดนมันก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ สถานการณ์ที่บ่ยังหยุดนิ่งนะครับบ่ยังหยุดนิ่งอยู่นะครับ บางมื้อบางเวลาก็ประมาณตี 4 ตี 5ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วนะครับ บางมื้อบางเวลาก็ทั้งวันนะครับทั้งวันนะครับ มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆนะ ขอบพระคุณ4 ล้านดวงตานะครับ หานิ้วโป้งยกไว้ให้ ทดเวลาบาดเจ็บอีกนิดน้อยเนาะคุณมินตรานะครับคุณมินตราเองก็มาเป็น กำลังใจตลอดการเดินทางบ่ว่าหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ บ่ว่าหน้าบ้านหลังบ้านเพิ่นก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ คนชายแดนอย่างผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝาก ไปเป็นกำลังใจให้แนวหน้าของชาติทุกคนทุกท่านนะครับ บ่อยากได้ยินเขตดำเลยนะครับเขตดำเขตแดงก็ดีเนาะ นะครับ อยากเห็นแต่ธงชาติปักขึ้นบนแผ่นดินไทยคือเก่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่คิดบ่ฝันอาจจะอยู่หึงก็ได้นะคุณมินตรานะครับ17 ล้านดวงตาเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ กับคนชายแดนนะครับ เสียงที่ฟ้าร้องก็หยุดนิ่งลงไปแล้วครับเนาะอาจจะเป็นการพักเที่ยงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการพักเที่ยงนะครับ ผมเองช่วงร้องหนักๆก็อยากจะขึ้นไลฟ์ <laughs> แต่ก็ย้านนะครับเนาะเกรงอกเกรงใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะ การสื่อสารทุกมื้อนี้มันใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็เป็นสัญญาณได้นะครับเป็นสัญญาณได้เหมือนกับพิกัดเนาะ เป็นพิกัดได้นะครับ มีลมบนครับจะอยู่กับลมบนก่อนเนาะมินตานะครับมินตานะครับ จะอยู่กับลมบนก่อนนะพัดผ่านเข้ามานะครับเนาะ ทีแรกก็ว่า15นาทีคือตัวกันนะครับลมบนเพิ่นมาอยู่เป็นกำลังใจขอบพระคุณหลายๆครับผม ข่าวสารทางราชการก็ให้ติดต่อเพจของทหารเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะสรุปแถลงการณ์อยู่มื้อหนึ่ง2เทื่อนะครับ ตอน 11 นาฬิกาบ่นะครับกับตอน 17นะครับฟังนะครับสรุปเหตุการณ์แต่ละมื้อของ กองทัพบกเพิ่นนะครับสำหรับผมเองก็ เรื่องบางเรื่องก็อาจจะบ่ชัดเจนก็บ่อยากเว้าเนาะ บางเรื่องบางเวลามันก็ข่าวสารผิดเพี้ยนไปนะครับเฮ็ดให้เราสับสนก็ได้นะครับ ผมก็ หลายๆครั้งหลายๆคราผมอยู่เฮ็ดชายแดนเนาะ บางเพจบางรายการเพิ่นก็เอาข่าวเก่ามาออกนะเขียนข้อความใหม่จั่งซี้นะครับ พอไปอ่านเจอแล้วก็ มันมีความบ่สบายใจเนาะ บางเทื่อบางทีเราเป็นผู้ประสบเองเรารู้ว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> บางครั้งบางคราติดตามไปมันห่างไกลกับความเป็นจริงก็มีเนาะบางครั้งมันก็บ่รุนแรงขนาดนั้นนะครับ ข่าวสารบางครั้งก็บ่รุนแรงขนาดนั้นนะครับเนาะ ขอบคุณ FC มินตรานะครับอยู่เป็นกำลังใจอีกนะครับเนาะ18 นาทีแล้วนะครับ18 นาทีแล้ว ผ่านมาก็พอสมควรเนาะ นะครับ คุณนาวินก็ดีนะครับ ขอบคุณเด้อคุณนาวินนะครับ คุณมินตรานะครับ แล้วก็น้องเมย์เนาะ ยกมือได้เลยนะครับ ยกมือได้เลย ผมจะได้ลงเวทีแล้วนะครับเนาะ เอาเป็นว่าโอกาสหน้า ผมก็จะได้ขึ้น อาจจะขึ้นบ่หลายนะครับ อาจจะขึ้นบ่หลาย ใจจริงก็อยากถ่ายทอดให้มันเป็นเห็นภาพภูเขาที่มันเกิดสถานการณ์เนาะ แต่ว่าก็ยากนะครับ ยากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะครับ 18 นาทีแล้ว <laughs> คุณนาวินเพิ่นก็หัวเราะมานะครับเนาะ ขอบคุณเด้อคุณนาวินนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่ว่าจะขึ้นไลฟ์ครั้งคราใดก็ดีนะครับ คุณมินตาเองก็เช่นกัน ดูแลสุขภาพพร้อมนะครับ ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณ หลังจากนี้ไปยกมือได้เลยนะครับ ยกมือได้เลยนะครับ ยกมือขึ้นได้เลยสำหรับไลฟ์นี้นะครับ สำหรับไลฟ์นี้ยกมือขึ้นได้เลยนะครับ มีโอกาสมีเวลาเข้ามา เด่นก็จะไลฟ์สดอีกแล้วนะครับเนาะ กับกำลังใจทุกคนทุกท่านมีให้ผมขอขอบพระคุณหลายๆ บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะบ่ถูกอกถูกใจนะครับ กับคำเว้าคำว่าหากคำพูดใด เนื้อหาใดตกไปนะครับ หรือกระทบกระทั่งไปนะครับ ผมก็ขออภัยหลายๆนะครับ ขออภัยหลายๆ อาจจะเว้าบ่ม่วนแหน่นะครับ <laughs> ตามสไตล์นะครับเนาะ เว้าบ่ม่วน อาจจะบ่เข้าล็อกเข้ารอยปานใดนะครับ ข่าวสารเองก็เช่นกัน ให้ทุกคนทุกท่านติดตามข่าวสารทางของทัพบกเพิ่นนะครับ ของทัพบกเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ ผมเองบางสิ่งบางอย่างก็บ่อาจเว้านะครับ 20 นาทีแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ พบพ้อกันไลฟ์หน้า สำหรับไลฟ์นี้ผมเองก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้นะครับ ที่มามอบให้ ขอบคุณหลายๆครับผม พบพ้อกันไลฟ์หน้า สำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีครับผม